จะหนีปีศาจ
อะไรอะไร
อาจารย์นี่
ชนเผ่า
ไปเร็วไปเร็วหนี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 
เปลี่ยนสีได้
หนีหนีหนี
อ้าวนี่สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับผมเจ๊กเปโพอย่าเดินอย่าเดินกันเตะ
บีม บีมจะไปไหนครับ
ไปดูฟ้าปั่นจักรยาน
น้องบีมเขาจะตามป๋าไปดูป๋าปั่นจักรยานไปโพธาราม
อ่า ใช่เมื่อเช้าไม่ได้ออกครับฝนตกเลยออกตอนเย็น
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินน้ำปั่นแสนอร่อย
จะปั่นไปโพธารามมีป้ามีพี่นุกแล้วก็มีพี่ป๊อป
อ่า
สวัสดีครับ
สามคน
รบกวนได้ป่ะผม
ถูกต้องครับ
ที่ที่แม่บีอยากตามไปนี่คือจะไปกินน้ำปั่นนะเรื่องเรื่อง อ่า
ทำไมทุกคนใส่ใส่ชุดเต็มยศจังเลยอ่ะ
โหนี่นักปั่นของเราเตรียมพร้อมนะครับนักปั่น
ดูเก็บรถดีกว่าไม่ไป
นี่ตอนนี้เรามาถึงหาดทรายโพธารามแล้ว เมื่อยเลยอ่ะ
ถึงแล้วครับ
เป็นไงเหนื่อยไหม
ยี่สิบกิโล
เหนื่อยปะ
สบายมาก
น้องบีมถามว่าทำไมปั่นกันเหมือนหุ่นยนต์เลยอ่ะขาขึ้นพร้อมกันเลย
นี่บรรยากาศบรรยากาศมีคนเล่นสเก็ตด้วยเซิร์ฟสเก็ต
นี่มีลานสเก็ตบอร์ดโอ้โหดูดิ คนมาเล่นเต็มเลยอ่ะ
อยากเล่น
ไฟเขาประดับสวยมากเลยนะ
น้องไม่อยาก
เนี่ย
มีเรือด้วย
เล่นแต่เล่นไม่ได้
อ่านี่ตอนนี้เรามาแวะถ่ายรูปกันในซุ้มไฟ
สวยเลยอะ
โอ้บรรยากาศดีมากถ่ายรูปสวยมากเลยอะในนี้ นี่เด็กเด็กเด็กคนนั้นนี่ขี่จักรยานคันไหนมาครับ
เด็กเด็กแถวเนี้ยไม่รู้เรื่องลูกใคร
อ๋อ เด็กแถวนี้เหรอหนูมาทำอะไรลูก
พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่ออยู่ไหนฮะ ฮะ เฮ้ยใช่เหรอ นี่ลูกใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่เดี๋ยวไปไปประกาศใหม่ว่าว่าเด็กตามหาพ่อแม่
เมื่อกี้เห็นรอยมากับผักตบเมื่อกี้เนี่ยก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปไปกินน้ำส้มปั่น
พร้อมไหมครับไปเลย นี่ตอนนี้เรามาถึงร้านน้ำปั่นแล้ว นี่ร้านนี้นะคะ พี่เขาบอกว่าอร่อยมากนี่น้องบีมซื้อไอติม น่ากินมะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ว้าว โอ้โหนี่ข้างร้านน้ำปั่นก็จะมีร้านไอศครีมด้วยนะ นี่ อร่อยอร่อยงาม ป้าป้าเดินไปหาป้ากันนี่ตอนนี้เราได้น้ำปั่นแล้วนะครับไหน ชิมยัง ไหนกินสิ
ดูนาทีแล้วพูด
หอมหวานมาก
พูดดูแล้วพูดด้วยครับว่าอร่อยไหม
พูดไม่ได้ครับขึ้นขึ้นจมูก สดชื่นครับสดชื่นปั่นมาเหนื่อยๆนี่น้ำส้ม
ร้อยอย่าหยุดนะหยุดดนตรี
เรื่อยเดี๋ยวเรื่อยเดี๋ยวรอด ถามอีกถามอีกกินกินคำหนึ่งก่อนแล้วก็ถามต่อตาขา
ตอนนี้กินอะไรครับไส้กรอกหม่าล่า ของเด็กนะอันเนี้ยไม่เผ็ดเขาจะใส่แบบน้ำจิ้มเป็นแบบหวานๆ
เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะพาบีมไปนู่นน่ะข้ามสะพานเรือนู่นนู่น
นี่เดี๋ยวน้องบีมเขาอยาก
ก่อนกลับก่อนกลับ
ไปเดินข้ามสะพานเรือไปที่เกาะ เฮ้ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
นี่น้องบีมเขาอยากเดินลงสะพานไปตรงเกาะกลางเดี๋ยวป๊าบาสพาบีมเดินลงไปไปครับ เด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับเพราะมันติดแม่น้ำ ว้าวสวยงามมาก อุ้ย เหล็กลั่นเหล็กลั่น นี่เรือนะเนี่ยเขาทำเขาเอาเรือมาจอดแล้วก็เป็นแบบเอาเอาเอาสะพานเนี่ยเออค้อมกับเรือ ใช่ ชนเผ่าชนเผ่าครับ
ป๊าป๊า
เกาะกลางเกาะกลางแม่น้ำ
นี่สิ ครูด้วย
อ๋อทหาร
ทหารอังกฤษอ่ะ
เหรอ ไหนไปดูดิ ทหารอังกฤษเหรอ ว้าวแจ๋วเลยอะ
ทหารเฝ้าพระราชวังไง
ไหน
เนี่ยทหารเฝ้าพระราชวังเนี่ย
อ๋อทหารทหาร
จะหนีปีศาจ
อะไรอะไร
อาจารย์หนี
ชนเผ่า
ไปเร็วไปเร็วหนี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  หนีหนีหนี โอ้ยชนเผ่าจะตามเรามาไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอเคเดี๋ยวบ๊ายบายก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.